สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าจ้า
ครับผมปลาบ้านน้องเมฆแล้วครับพี่น้องตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
เมื่อวานตอนแรงฝนตกห้าแก้วห้าแหวนจ้ะพี่น้องแบบแห้งแห้งขนาดเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับไปลุ้นกันครับมื้อนี้สิมีเห็ดหยังแน่เนาะ
แม่นจ้า
ไปครับ
ไปกันเลยจ้า
ก่อแดงจ้า แฝดบ่ อุ๊ยแฝดอีหลี อีกดอกนึง ขาลายเลือดจ้า สองดอกจ้ะ ขาลายเลือดจ้า
เฮ็ดหยังแม่ป้ามิ
ขาลายเลือด
โอ้ยงามอยู่จ้ะ แถวนี้อีกสองจ้ะ อุ้ย ขาลายเลือดอีกจ้า พี่ดอกนึง
ฝนก็ตกแห้งเนาะแม่ป้ามิ
แม่นจ้ะ
คำหวานครับ
อ้าวเราก็เห็นคือกันเด้อ ตกลงมาแบบเท่เลยจ้ะพี่น้องแห้งสุด พี่อีกดอกนึง นี่
แต่ละ โอ้แนมฟังนี่บ่เห็นแน่ ขึ้นสีขึ้นหยังเลยเนาะ
จ้ะ ขาลายเลือดจ้าในนี่พอเป็นหมูเลยจ้ะ นี่สวยๆ กำลังพอดีเลย สูนแห้งบ่ได้ได้เพิ่น หัวหลุดไว้เป็นตะนาย จุ่มเดียวจ้ะ ดอกนี่ ดอกนี้คือใหญ่แท้ พุ่นน่ะ
คมงามเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดหยังมัน
เพิ่งข้าง
อ้าว
ชนิดไหมชนิดไหม
สนิทไหมเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ ขาบ่ดีเนาะ โอ้ <laughs> ก่อแดงจ้า ในห่มตลกโคก โอ้งามแฮะ
เดี๋ยวละ โอ้พี่ ผึ้งดำครับ
ผึ้งดำจ้า ผึ้งดำจ้า
ขาลายเลือดจ้า
เฮ็ดหยังบัดนี้
นี่ กุกขา ดอกกับหัวไปคนละหม่องเลยเนาะ
<laughs>
โอ้ดอกกับขา ส่วนขาน้องโยงจ้ะ นะก็แดงมือนี่ก็บ่เป็นคือคืนนายเนาะ
แม่นครับ
ก็แดงจ้า อือ
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง อู้งามอยู่ครับ นะ นี่ อุ้ย สวยครับ
ผึ่งขาวผึ่งไข่จ้า ดอกนี้ได้บ่
ได้ปะ
ได้แต่ดอก
เกือบเหลือเนาะ
จ้ะอุ้ยสวยกว่านี้ก็บ่มีเลยล่ะจ้ะ ของมื้อนี้เนาะอุ้ย คักคักคัก พุ่นน่ะหนักหนักจ้ะพี่น้องขาเพิ่นบ่กวงบ่ตวง เอ้ยมาทางนี้จ้ะพี่น้อง ผมนี่ สวยแฮะ ป๊าด งามคือไผเนาะ งามคือผู้ส้มแม่ปาหมีเนาะ แต่ว่าหากขาใหญ่คือผู้เก็บเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดนี่ เอามาทางนี้อีกจ้ะ ดอกมีขาบ่ใหญ่ปานใด ทางนี้อีกจ้าโฮมเดียวกันเด้อจ้ะมีแต่งามๆเด้อจ้ะ
พออีกเนาะ
นี่จ้ะพี่น้อง
จะได้
ผึ้งดำ
ปีกายไฟใหม่ครับ
พี่อีกดอกนึง
เสือยังบ่ทันแข็งแรงปานใดครับปีนี้
ปีกายบ่ทันออกปีนี้เห็นแน่
ใช่แล้วไหมครับโอ้ย
นี่ดิ ปีกายนี่บ่ได้เก็บด้วยเนาะอ้ายเนาะ
นี่ครับ ดอกนี้เห็ดขอล้ออยู่
นี่น้องเขาเก็บมื้อนั้นตัวนี้ โอ้ยงามอยู่เด้หลายคนโลกก็เด้อ
โอ้นี่นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่อีกนี่อีก
นั่นอันเฮาบ่เก็บแม่นบ่มื้อนั้นเฮาเก็บแม่นนี่เฮาว่าสองดอกน้อยนี่เฮาปกไว้
โอ้ยอย่างใหญ่ขนาดเนาะ
แม่นจ้ะ ทางเกี่ยวไปพุ่นแล้วเอ้ยลบมาใหม่
จังเห็นเนาะ
จังเห็นจ้ะอุ้ยงามอยู่เด้อนะพวก อู้แข็งดีนักตึงๆนี่โอ้บ่แม่น <laughs> อุ้ยเห็ดหมู่นี่มีแต่ขาตันๆจ้ะ พุ่นน่ะ อีกดอกจ้าอุ้ยหมูนี่ได้เป็นแกง เห็นไหม ท้องขาวๆ เอ้ยสองดอกจ้า ตุกปุกตุกปุกเลย
อืม
ใช่ไอ้
นี่เด้
เอา
สีมันคือใบตองนี่ครับ
ขาลายเลือดจ้า ดอกนี้สมบูรณ์แน่พี่ดอกนึงอ้าย
ใช่ละ
พี่
อือฮึ
ดอกนี้แสบแห้ง
แต่หน่อยเดียวบ่
แม่นจ้ะ
นี่ได้ดอกหนึ่ง
ใส่
น้อยๆ
พอดีค่ำ เบิ่งล่ะอื้อ แสบแห้ง นาดนาดได้จิ้มแล้วอ้ายได้จิ้มแล้ว
เลาะหาจนว่าเนาะ
แม่นจ้ะ เอาเบิ่งสิหมูน้อยหมูใหญ่บ่ อู้งามอยู่จ้ะ พี่อ้าย อีกดอกจ้ะ โอ้ อุ้ยดอกนี้งามแฮง
เป็นได้คือออกหน่อยซะเนาะ
แม่นจ้ะอุ้ย
บ่เป็นหมู่เลยครับ
งามกว่าหมู่เลย เออให้ได้เห็นหลายๆจะใส่อาวุธพอปะหมี่ป๊าด ผึ้งดำจ้ะบาดนี้
นำหาจนออมตีบเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดปวกครับ
จะออกจั่งใดเนาะ
สิได้จะแกงกะบ่เนาะ
แม่นจ้ะ ขาลายเลือดจ้า เอาพี่น้องพอเห็ดปวกจ้ะ
เอาได้บ่ล่ะ
เนี่ย
ทรงเป็นตะเปื่อย
ได้อยู่อ้าย หวานพอดีเนาะ
บ่เห็นซ้ำ
เอ๊ะ
ถึงๆผมก็แม่นเด้
ไหน นี
ได้บ่
่ ได้อยู่ตัวนี้ เฮ้ยคุณ
เห็นบ่ เห็นสิ
อืม นี่
อ่ะเมื่อวานสิพอดีเนาะมันพอดี
แม่นจ้ะ
มันครับ
อุ้ย พี่น้องเขาเก็บแล้วอ้าย
เนาะ
จื้อไว้เด้ออ้ายจื้อไว้มันจะใส่ คันฝนบ่ห่ำเนาะ โอ้ยพี่น้องพูนน่ะ
แกงได้บ่คันแกงได้เอาเลย
ได้ อุ้ยเอา ไว้ทางเสียงนี่บ่
ดีๆเด้อเหยียบเด้อ
บูพี่อ้ายอ้ายอ้ายพี่
เปื่อยเนาะ ไปแห้งทาแหน่จักหน่อยก็บ่ได้
ฝนตกคันฝนบ่ตกหมู่บ้านก็สิไคอยู่
ตกตกแห้งเนาะ
แม่นจ้ะหาแก้วหาแหวนเลย แต่แม่นยามใส่ติลีใส่ตอนทึกดีล่ะ อู้คันแม่นบ่เปื่อยบ่เฒ่าทิ่มเนาะ
หัวสีแหลมๆกว่านี้ไข่อยู่
อ้าว
เพิ่มเปิดจริงเลยครับห้าดอก
บ่แม่นหาได้ อืมส่ำนี้ไคอยู่เนาะ
สาม สี่
อุ้ย
ห้าเอาเบิ่งใส่อีก
เอาเขาเห็นแล้วเด้พี่
ใส่แล้ว <laughs> โอ้นี่
นี่
โอ
แปด
้
งามสองเก้าเก้า อัน
นี่ครับ
อย่าว่าแปด
เบิ่งบ่ดีอย่าเพิ่งว่าเนาะ
ว้าย พี่อีกอ่ะเอ้ย
ครับ
ผุนตะผุนอีก
นี่
นี่
เอาตัวใดก่อน
เอาพี่ก้อนเอาใส่แม่ป้ามีก้อนอืม ใส่ของไงเลยได้บาน <laughs> อืม ว่า สิได้แกงอยู่ดอกอ้ายสิได้แกงอยู่
เนาะ
สิได้สดเที่ยงอยู่ดอก
นี่ครับบาน ครับผมก็สวยเติบเลยเนาะครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เฮ็ดก็นำเบิดสุหมองสุไม้นำเบิ่งเบิดสุเฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง บ่ค่อยออกเนาะครับ พิเศษมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดปวกแล้วพี่น้อง เอาไปไปเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับบาน ครับผมเบิ่งผลงานครับบาน
มื้อนี้เฮาก็ ไปทุกเฮ็ดจ้ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็ได้เฮ็ดปวกเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
แม่ป้ามีตามสุดเถือกเด้อจ้ะพี่น้องไว้แต่สิบ่ได้จีบได้จีมอยู่จ้ะเบิ่งผลงานโดยรวมเด้อจ้า
ผลงานเฮาก็สิเป็นเห็ดรวมๆนะครับ
แม่นจ้ะ
ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอเห็ดผึ่งคาลายเห็ด
ผึ่งดำจ้ะ
ผึ่งดำเนาะคือเก่าแล้วครับ
ผึ่งจะ ผึ้งดำนี่ได้หลายกว่าหมู่จ้ะมีแต่ดอกใหญ่ๆขางามๆเนาะ
พิเศษมื้อนี้ก็เห็ดปวกนี่แหละครับ
จ้าผึ้งขาวผึ้งไข่ก็ได้
เผึ่งข้ามก็ได้อยู่ครับ
แม่นจ้ะดำขาวแดงได้เบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เห็ดปวกนี่ก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องแกงบ่ใหญ่เนาะอ้ายเนาะแกงเจาะๆจ้ะ
ครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเห็ดของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าได้แกงอยู่ครับพี่น้องได้ได้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดปวกก็ได้จิ้มน้ำเพิ่นอยู่ครับ
แต่ละหม่องแต่ละโซนสิบ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องบางคนเพิ่นไปเพิ่นก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
หม่องไผหม่องมันจ้ะพี่น้องเฮ็ดนี่ ที่สำคัญคือเขาก่อนเขารุ่นจ้ะแต่ว่าแม่ปามีมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่จ้ะพี่น้องก็ได้จีมเฮ็ดปวกอยู่จ้า หมู่บ้านนี่เฮาก็บ่มีคลิปเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีพอกันมื้อนี้ก็วันที่ สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันนี่เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมก็ลุ้นนำกันเบิ่งเรื่อยๆเนาะแม่ป้ามีเห็ดปวกเพิ่นสิออกยาวบ่สิมีเห็ดอื่นออกบ่ครับอย่างเห็ดละโงกเนาะบ่เห็นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมลุ้นนำกันเรื่อยๆครับ